นายกอาร์ทพร้อมคณะกรรมการบริหารสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ประชุมสรุปการจัดกิจกรรมกอล์ฟปันรักปันสุขส่งเสริมการท่องเที่ยว เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา ที่ห้องประชุมที่ทำการสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ร้านกาแฟโบลาเวนคาเฟ่แอนด์การ์เด้นสนามฟุตบอลสมุทรปราการ FC ถนนศรีนครินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายพีรพัฒน์ ถานิต นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยนายวิบูลย์ จิตประสพเนตร เลขาธิการสมาคม นายเรืองฤทธิ์ ปันเจริญธนกฤต อุปนายกสมาคม นายรุ่งธรรม ยอดพล อุปนายก นางเพ็ญศรี โพลังกา นายกิตติวัฒน์ พึ่งเขื่อนขันธ์ นายณัทนารางวัลหลาย นายพงเดช ธนาวัฒน์ชัยกุล นายวิรัตน์ ละอออ่อน นายธงชัย ชื่นกิ่งแก้ว เข้าร่วมประชุมประจำเดือนตุลาคม 2567 ของสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค โดยมีวาระสำคัญในการประชุมได้แก่การหารือเพื่อจัดกิจกรรมในช่วงวันนักข่าว ซึ่งจัดเป็นประจำในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปี เป็นกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์และช่วยเหลือสังคม การหารายได้เพื่อเข้ากองทุนสวัสดิการ เพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่บุตรหลานของสื่อมวลชน ตลอดจนการเตรียมการช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆ โดยในที่ประชุมโดยได้ข้อสรุปในการจัดกิจกรรมกอล์ฟปันรักปันสุขส่งเสริมการท่องเที่ยว การเตรียมการจัดกิจกรรมช่วยเหลือสังคม เช่นที่เคยทำมา อาทิ เช่น การร่วมบริจาคเงิน และโลงศพให้กับวัดบางพลีใหญ่กลาง ช่วยเหลือศพไร้ญาติ กิจกรรมปันรักปันสุข เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง เด็กพิเศษ ตลอดจนร่วมกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงาน และองค์กรพันธมิตร เครือข่าย และจะมีการจัดพิธีทำบุญเปิดที่ทำการสมาคมแห่งใหม่ ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ โดยมีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และจะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติมาร่วมในพิธี ในครั้งนี้ด้านนายกอาร์ทได้กล่าวว่าวันนี้ทางสมาคมได้จัดประชุมสมาชิกประจำเดือน และได้มีการจับมือระหว่างสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค และสถานีโทรทัศน์ TNA Channel Thai New Asia เพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่ดี ออกสู่สายตาประชาชน พร้อมพัฒนาด้านการสื่อสารมวลชนให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย การจัดงานแข่งขันกีฬากอล์ฟวันนักข่าว ที่จะมีขึ้นภายในช่วงเดือนมีนาคม เพราะทุกวันที่ 5 มีนาคมของทุกๆ ปี จะเป็นวันสื่อสารมวลชน หรือวันนักข่าวทางสมาคม จะได้มีการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬากอล์ฟและการทำกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับสังคมต่อไป
วันนี้นะครับสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ได้มีการประชุมประจำเดือนนะครับ เราก็มีการจับมือกับทาง TNA นะครับเป็นช่องใหม่นะครับ เราก็จะมีข่าวสารดีๆนะครับ ประชาสัมพันธ์ผ่านช่อง TNA ด้วยนะครับ แล้วเราเองก็จะมีโปรเจกต์ในการทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างเพื่อ CSR ให้กับสังคมนะครับผม ประมาณเดือนธันวาเราจะมีการเปิดสำนักงานของสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคนะครับ วันที่ก็น่าจะประมาณสักกลาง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 เดือนนะครับ เดี๋ยวขอดูวันที่เป็นฤกษ์ดีเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับผม เราก็จะพยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับ ให้กับทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ให้ได้รับข่าวสารที่ ถูกต้องนะครับ แล้วก็ได้รับข้อมูลหลาย ๆ อย่าง หลากหลายนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคด้วยครับ ขอบคุณครับ